จะมาพูดถึงในส่วนของ street soccer นะครับ ซึ่ง street soccer เนี่ยก็คือการเล่นบนพื้นดิน ถ้าในต่างประเทศเขาจะเรียกว่า ground move นะครับ ground move หมายความว่าการสัมผัสบอลแล้วคลึงบอลไว้ตลอดเวลาด้วยเทคนิคต่างๆนะครับ ถ้าท่าพื้นฐานของ ground move ก็จะมี ACCA นะครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของ street soccer ทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีท่า basic ทั่วไปก็มีท่า sleeve นะครับ ท่า stop ball
สวัสดีครับสำหรับวันนี้ครับคุณวุฒิ Around the World มีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านบ้างครับ
ก็อยากให้เพื่อนๆน้องๆเด็กรุ่นใหม่นะครับได้เข้ามาเล่น street soccer กันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเป็นกีฬาที่รู้จักกันดีในต่างประเทศนะครับ แต่ว่าบ้านเรายังเล่นน้อยอยู่นะครับ ซึ่งถ้าได้เล่นแล้วเนี่ยก็จะทำให้ได้พัฒนาทักษะของฟุตบอล แล้วเอาไปใช้กับบอลของแบบที่เราเล่นก่อนหน้านี้ ทำให้ครองบอลได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับ
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับนัทจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับกีฬาที่ใช้ความสวยงามและทักษะในการเล่น ซึ่งจะเป็นชนิดกีฬาอะไรนั้นนะครับ ก็ต้องติดตามกับคนนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็คือคุณวุฒิ Around the World นะครับ ซึ่ง ชื่อเสียงนี้ได้มาอย่างไรครับ
อ๋อ อันนี้เป็นท่าพื้นฐานของกีฬาของ street soccer
ครับ
หรือ freestyle soccer ที่เป็นส่วนหนึ่ง จะเป็นท่าพื้นฐานคือการควงบอล
ครับ
ท่ามันจะเป็นท่าที่ว่าเหมือนเปรียบเสมือนว่าลูกบอลเป็นลูกโลก แต่ว่าขาเราจะมีการวนรอบ
คุณวุฒิครับที่ไปที่มาของ Street Soccer นะครับเป็นยังไงครับ
ที่มาที่ไปของ street soccer จุดเริ่มต้นของมันก็คือเริ่มต้นมาจากนักเตะที่ทุกคนรู้จักกันดีก็คือเดียโก้มาราโดน่า
ครับ
ซึ่งเขาเล่นด้วยทักษะที่สวยงาม โดยใช้ทักษะในการผ่านคู่ต่อสู้ด้วยพื้นที่แคบๆออกไปได้ ซึ่งพอตรงนี้มีมาราโดน่าเป็นต้นแบบก็มีให้มีคนเอาเทคนิคของมาราโดน่าไปฝึกเพิ่มเติมต่อ
ครับ
ตามท้องถนนต่างๆ
ครับ
ก็เล่นด้วยความสวยงาม เล่นด้วยการที่ จะไม่ใช้กำลังในการปะทะ ใช้ฝีมือล้วนๆทักษะล้วนๆ
ครับ
Breaker Futsal Trick trick cool cool เปลี่ยนคุณให้เป็นเทพ
Easy Hitman 1. ดึงบอลมาด้านหลัง พร้อมดึงบอลกลับมาเป็นตัว V 2. ตวัดขามารับบอลพร้อมตวัดบอลให้แรง มาโดนขาที่ยืนให้บอลลอยขึ้น 3. เตะบอลให้อ้อมด้านข้างคู่ต่อสู้ พร้อมวิ่งอ้อมไปรับบอล
ท่าที่ว่ายากผมทำได้ คุณก็ทำได้ Breaker Futsal Trick โปรดติดตาม trick ต่อไป
ครับผม วุฒิราเดเวอร์นะครับ คลิปนี้ก็จะมีเทคนิค ฟุตบอล street soccer เหมือนเช่นเคยนะครับ มาสอนนะครับ วันนี้ จะมี ท่าฟุตบอลที่ชื่อท่า mcgeady Spin นะครับ หมายครับ mcgeady Spin ของทาง ทีม Skill Twin นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า มันทำท่ายังไงกัน ครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาบท การฝึกนะครับ ก็อยากจะฝากเรื่อง กติกาเบื้องต้นก่อนสองสามหัวข้อนะครับคือเรื่องแรกคือเรื่องชื่อท่านะครับอย่าไปยึดติดตายตัวว่ามันชื่ออะไรนะครับขอให้เราทำตาม ท่าที่เรามั่นใจว่าเราทำถูก นะครับ แค่นั้นพอ2วิธีการฝึกนะครับก็สามารถฝึกได้หลากหลายรูปแบบอย่ายึดติดนะครับว่าต้องฝึกอย่างงู้นอย่างนี้ก่อนอะไรเงี้ยขอให้ทำแล้วออกมามันได้เหมือนกันประมาณนี้คร่าวๆครับผม เจอกันครับ ครับก็เดี๋ยว มาดูวิธีฝึกของท่า mcgeady spin กันนะครับ ว่าทำยังไงกันนะครับท่านี้นะครับพื้นฐานต้องมีท่าของ kite turn นะครับพื้นฐานฟุตบอลนะครับ ของโยฮันคัฟนะครับโยฮันไคส์ได้หมดนะครับเรียกชื่อได้หลายแบบ นะครับ ก็จะเป็นท่าประมาณว่า ตรงนี้นะครับ บอลอยู่นี้ครับเราก้าว ข้ามหนึ่งทีเอียงตัวมาด้านนี้ นะครับ ใครไม่มีพื้นฐานก็ท่านี้ไปฝึกเลยนะครับ คราวนี้ เราก็จะมีการ เลี้ยงบอลไปนะครับ แต่เราจะกลับหลังนะครับหันหลังกลับทำ kite turn นะครับ แต่ไปด้านนี้ กลับด้านนี้นะครับ ใหม่ นี้นะครับ ครับมาดูขั้นตอนที่2ต่อนะครับหลังจากที่เราทำท่า kite turn กลับหลังได้แล้วนะครับ เราจะมีการใส่ขาข้างหลังไป ใส่อย่างนี้นะครับ เพื่อ ที่จะ เอาบอลเหยียบคู่ต่อสู้นะครับ ในการลุก turn นะครับ อีกรอบนะครับ นี้นะครับโอเค ก็ รอบนะครับ นี่ครับ นี่นะครับก็จะได้ท่า mcgeady spin มา อย่างไม่ยากนะครับ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสาธิตนะครับว่าทำยังไงกัน ครับก็ ทิ้งท้ายก่อนจากกันนะครับ ก็อยากให้ผู้ที่ฝึกฟุตบอลนะครับ หรือพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับให้เน้นเรื่องพื้นฐาน ฟุตบอลก่อนนะครับเรื่องการเดาะบอลนะครับเพราะถ้าท่านทำการเดาะบอลได้เนี่ย หรือเด็กที่ฝึกเนี่ยก็จะมีพื้นฐานที่ดี เวลาลงบอลในสนามจะ control บอลได้หมดนะครับ แล้วก็เด็กที่โตไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่ฝึกแล้วนะครับแต่เขาไม่ยอมเดาะบอลก่อนเนี่ย เขาจะข้ามขั้นไปเลย นะครับ ก็ฝากไว้ว่าให้ไปลองฝึกเดาะบอลให้ดีนะครับ ก็ดูสังเกตได้จากนักเตะระดับโลกทุกคนเขาจะเดาะบอลได้หมดนะครับผม โอเคก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมเจอกันครับ ครับ ก็ทิ้งท้ายช่วงนะครับ ว่าเนื่องจากว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับเป็นเรื่องของ การฝึกฝนนะครับผมก็เลยอยากว่าเผื่อคลิปนี้ที่ผมทำมาเนี่ยเพื่อจะให้น้องๆเนี่ยเด็กๆรุ่นใหม่ได้เอาไปฝึกฝน พัฒนาฟุตบอล เทคนิคด้านนี้มานะครับเพื่อเอาไปนำไปใช้ต่อยอด แต่ปัญหาคือว่าหลังจากที่ฝึกไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่บอกว่าเรื่องเดาะบอลอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมี part นึงนะครับเป็น part ของ พวกลูกยกบอลอะไรพวกนี้มันจะทำให้ยากต่อการใช้งานนะครับถ้าเกิดไม่มีพื้นฐานเรื่องการเดาะบอล นะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่ฝึกแล้วดูคลิปผมแล้วเนี่ยรู้สึกว่า มันฝึกได้ง่ายก็อาจจะมีการไปพัฒนาต่อยอดหรือรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับเป็นทีมอะไรเงี้ยนะครับแล้วมีปัญหายังไงเนี่ยก็อยากให้ ปรึกษากันได้จะปรึกษาทางผมก็แล้วแต่เดี๋ยวผมจะช่วยดูให้นะครับว่า จะสร้างกลุ่มยังไงอะไรกันเงี้ยแต่ปัญหาเรามันมีการรวมทีมหรือรวมกลุ่มเนี่ยมันจะเกิดขึ้นคือจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่อง วิธีการทำงานนะครับ ก็อยากให้นึกถึงเกี่ยวเรื่องวิธีการให้เครดิตนะครับหรือระบบการให้เครดิตที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือ ให้เครดิตเข้ามาถึงว่าแหล่งที่มาที่ไปเนี่ยว่าวิธีการเอาข้อมูลของเขาเนี่ยมายังไงเช่นวิธีการฝึกฝนนะครับ ท่าต่างๆอะไรเงี้ยนะครับไปของใครมาอะไรก็อยากให้ reference อ้างอิงถึงตรงนี้ให้ได้นะครับแล้วก็ปัญหาหลังจากที่มีการรวมตัวแล้วเนี่ยก็จะเกิดปัญหาเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ จากปัญหาที่ผมเจอมาเช่นว่ามีการแบบมาโจมตีผมเกี่ยวเรื่องว่าการเข้าไปถามราคางานนะครับเวลารับงานอะไรเงี้ยพอหลังจากที่ฝึกไปแล้วเนี่ยก็จะมีราคางานเกิด การจ้างงานเกิดขึ้นนะครับ ก็ไม่อยากให้แบบว่าไปข้าม step ข้ามขั้นตอนกันนะครับเช่นอย่างที่ผมเจอมาคือมีการ ข้ามหน้าข้ามตาเข้าไปถามราคางานอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันก็เป็นผลไม่ดี
ไอ้ส่วนเนี้ยมันไม่เกี่ยวหรอกครับว่าใครจะรับเยอะน้อยมากน้อยขนาดไหนก็คือมันเรื่องกติกามารยาทนะครับการอยู่ด้วยกันอย่างมีมารยาทนะครับ ก็อยากให้คำนึงถึงตรงนี้ให้รู้จัก ขั้นตอนตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะไป ข้าม step อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ฝากตรงนี้ไว้เดี๋ยวตรงส่วนนี้เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มอีกทีแล้วกันถ้ามีใครมีข้อสงสัยตรงนี้นะครับก็อยากให้แบบว่า อยู่ด้วยกันแบบอย่างโอเคหน่อยไม่มีการไปมีผิดมารยาทกันนะครับหรือข้าม step อย่างที่ผมเจอมานะคือมีการถามราคางานแล้วก็มีการมาโจมตีกันอะไรเงี้ยครับไม่อยากให้เป็นแบบนั้น นะครับก็เดี๋ยวฝากทิ้งท้ายไว้ประมาณแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงว่ากันต่ออีกทีแล้วกันถ้ามีอะไรเพิ่มเติม